โคมาแล้ว เอาไมโครมาโกยไม้
โอ้ยนี่เอามาคุย
<laughs> ช่างเกี่ยวว่ารถแกไล่เบาเอาคันนี้ยกก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมาโกยไม้ครับ YO 35เดี๋ยวจะเอามาโกยไม้ เอา
ลูกสาวว่าใครวะ
เขาคนโกยงี้เลยเหรอพี่
พวกโกยใส่บิ๊กแพ็คไง
โกยใส่บิ๊กแบ็กไว้ เดี๋ยวจะเอาไมโครโกยออกมาครับ จะได้ยก รถตัวลูก ลงไปหาอะไรจ้ะ ฮะ ของหายวะ โอ้ไวไฟเคลื่อนที่ <laughs> อ๋อนี่ครับ
ไม่มีตังค์จ่ายตัดทิ้ง
โอ้ ดู ช่างเหี่ยวอู้ปลายเมเตนไหน
เจอที่แรงเนี่ย
โอ้อย่าหาทำพูดสายชาร์จ <laughs> ดูไปเคลียร์กล้องขยะอะไรไม่รู้ช่างเหี่ยวแล้วโอ้อย่าไปเล่นนะ โอ้ นู่นไปดูรถนู่นนะ เอาใครโทรมาวะ โทรศัพท์ใครวะ ฮะ โอ้ยอย่าบอกได้จะเอาไปใช้ <laughs> โอ้ยช่างเหี่ยว เมตีนนะ เดี๋ยวมาดูเขาโกยไม้ออกจากรถครับ จะได้ยก โกยครับ
เดิน เคลียร์แล้วยืนเดินมาได้
ก็ฝนตกถนนลื่นครับ ฝนตกถนนลื่นก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอ้โหแดดร้อนด้วย เออ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่างเอี่ยวด้วยครับ ปกติก็วิ่งช่วยแต่เขาอ่ะวันนี้ต้องให้เขามาช่วยบ้างแล้วเนี่ย
ช่วยแต่เขา
อืม
วันนี้ตัวเองล้มบ้างแล้ว
อืม นี่ตัวแม่ไม่เป็นไรเลยไม่ ตัวแม่ไม่เป็นไรนะ ตัวลูกก็น่าจะเป็นไรนิดหน่อยแหละ
เอาถุงมาโกยไปตรงนี้แล้วไปโกยไป
ไม่เป็นไรเยอะหรอก อันนี้เราก็ต้องเคลมประกันเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
เคลม
เพื่อเก็บเลย
ประกันมันแยกแม่แยกลูก
อ๋อ
คือแยกกัน
เออใช่เพราะว่าเวลาเราจ่ายภาษีเราก็ต้องแม่ลูกเหมือนเดิม อ่ะคนขับปลอดภัยก็ดีแล้วครับไม่เป็นไรเยอะ ก็แค่ปัดฝุ่นแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ไม่มีใครอยากให้เป็นหรอกครับไม่ว่าจะใครก็ช่างเถอะ <laughs> เสียน้อยจะเสียน้อยจะเสียมากก็ไม่มีใครอยากให้เสียเนาะ อ๋อ โกยออกโกยออกเออโอ้พนักงานตัก
โกยมาทางขาเจ้าของไม่เหยียบเลยเนี่ย ให้เดินไปมาไปมาเลยทางขาแล้วนะ
ทีมงานประกันภัย
เงินกันไป
ไอ้ตัวมีเสียง
เดี๋ยวไปดูรีบมากรวย มากรวย โอ้โห ไม่กว่าจะหมดวะ
คุณอ๋อพี่รวยแล้วพี่รวย
พี่เอาปกติลูกมันใส่มากี่ตัน
ลูกมันเต็มน้ำหนัก7,500
อ่ะอันนี้17,500เลยเหรอ
ใช่
17 ตัน 500
7 ตัน 500ตัวแม่ก็ต่างหาก
อืม โอ้17 ตัน 5ถ้าฝนตกมาอีกจะเอามันเป็นไรไหมเนี่ย ถ้าฝนตกมาอีกกูยกได้ไหมได้อยู่เนาะ
ได้เหมือนเดิมเลยฝนตกแค่ไหนเปียกแค่ไหนก็เอาขึ้นเหมือนเดิม
มีทั้งแมคโครเล็กแมคโครใหญ่นี่ อันนั้นแมคโครใหญ่นี่แมคโครเล็ก <laughs> ว้า กว่าจะหมด17 ตันเนอะว้า ไม้สับลงแหลมฉบังครับ แต่ช่างเอี่ยวเอามาลงพระพลายชัย เดี๋ยวลงผิดลานแล้วเนี่ย คิดว่าตรงนี้เป็นแหลมฉบังเหรอเนี่ย เจอแหลมพระพลาชัย โอ้ฝนตกถนนลื่นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เอียวลันปัด
เอวข้างพาไปแล้ว
เอาสินค้า
นู่นนะ
ในรถเข็น
ฮะ
ตี
อ๋อ ไอ้นึกว่าเอารถเครนใหญ่ทำไมยก
นี่รถเข็น
ฝนก็เหมือนจะมาอีกนะทุกคน เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนี่ครึมๆมาอีกแล้ว กว่าจะเก็บเสร็จก็นานพอสมควรครับ ก็เดี๋ยวให้เก็บของเก็บอะไรออกนะครับ เดี๋ยวรอดูตอน ยกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุ้ย โดนอะไรวะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเสียหายน้อยมากมากน้อยแค่ไหนเนาะ ก็เดี๋ยวให้เขาเก็บของเก็บอะไรออกก่อนนะครับ เอาสินค้าออกก่อน ไม้สับไม้สับ